คุณหนูรอใครอยู่หรือครับ
มาได้ยังไง
ก็กับผมไงครับ อันธพาลที่คุณหนูต้องการ
นางรุ้งนางปากเปราะ ปล่อยฉันนะปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อยกระผมไม่ปล่อยขอรับไม่ปล่อย ทำไมคุณหนูถึงใจร้ายใจดำเช่นนี้เรียนมาซะสูงแทนที่จะทำแต่เรื่องดีๆกลับทำแต่เรื่องชั่วๆคุณหนูคิดได้อย่างไรให้คนไปทำร้ายพี่แก้วทั้งที่คุณหนูเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
นางอิ่มมันก็ทำวิธีนี้กับจวนแกจำคำฉันไว้นะนางอิ่มนางแก้วมันต้องได้รับความทุกข์ทรมานเหมือนกับจวนปล่อยเดี๋ยวนี้
คุณหนู กระผมจะไม่ยอมให้คุณหนูทำร้ายแม่กับพี่แน่
ก็ลองดูสิฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าขี้ข้าอย่างแกจะทำอะไรฉันได้
คุณหนู
ปล่อยเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้ปล่อย
หยุดนะขอรับ คุณหนู หยุดคุณหนู คุณหนู คุณหนู
ไอ้กล้า มึงทำลูกกู
ฆ่ามันให้ตายเลยค่ะคุณพี่
อย่าค่ะคุณพ่อพอได้แล้วค่ะ
นี่ลูกจะมาห้ามพ่อทำไม
จะห้ามพ่อทำไมลูก มันข่มเหงลูกนะ
เขาไม่ได้ทำอะไรหนูค่ะ
พ่อเห็นกับตา กล้า
กล้า กล้า กล้า
กล้าไม่ใช่คนที่จะข่มเหงใคร
ไม่เหมือนกับท่านเจ้าคุณ
นางอิม
หรือที่อีฉันพูดมันไม่จริงเจ้าคะ
เอ็งรีบเอาลูกเอ็งเนี่ยนะไปให้พ้นหน้าพ้นตาข้าเลยไป
ไปกล้า
ดูมันยังมองมาอีก นี่ พ่อไม่รู้จริงว่าลูกจะห้ามพ่อทำไม
ก็เขาไม่ได้ทำอะไรหนูค่ะ
แล้วลูกไปรู้จักกับมันได้ยังไง
นางดง นางดงแกอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นะนางดง ได้ยินไหมนางดงฉันบอกให้ออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้นางดง
คนจะหลับจะนอนคนบ้านที่ไหนมาเคาะประตูเนี่ย บนเรือนอาจจะมีเรื่องก็ได้
นางดงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะนางดงได้ยินไหมนางดงฉันบอกให้ออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้นางดง
คุณหนูยิ้ม
นางดง
มาแล้วเจ้าค่ะคุณหนู
โอ๊ยโอ๊ย แกไปบอกไอ้กล้าทำไมนางดงฉันถามว่าแกไปบอกไอ้กล้าทำไม
อีฉันพี่แต่ปรึกษาพี่ก้าวว่าจะหาอันธพาลจากที่ไหนมารับใช้คุณหนูดีเจ้าค่ะ
คิดว่าฉันจะเชื่อแกอีกนะนางดง คิดว่าฉันจะเชื่อแกเหรอ
คุณหนูอย่าทำอะไรอีฉันเลยเจ้าค่ะอีฉันผิดไปแล้วอีฉันสาบานว่าต่อไปนี้ทุกเรื่องที่คุณหนูสั่งอีฉันจะหุบปากไม่แพร่งพรายให้คนอื่นได้รู้อีกเจ้าค่ะ
จำไว้นะนางดงแกเป็นขี้ข้าฉันเป็นคนของฉันถ้าแกคิดจะทรยศแกจะโดนมากกว่านี้
คิดว่าฉันจะกลัวแกหรือนางยิ้ม
นางลุงแกรู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกไป
รู้สิแม่ ฉันจะเรียกมันว่านางยิ้มใครจะทำไม นางคนเลวหยาบช้า เสียทีที่เกิดเป็นลูกพระนางพญาแต่กี่ยาไม่ต่างจากขี้ครอก แม่จำเอาไว้เลยนะ อีนางหนูยิ้ม อีนางหนูผีมันทำอะไรกับฉันไว้บ้างมันจะต้องได้รับหนักกว่า
ลุง
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ